ประโยชน์ของการต่อวงจรไฟฟ้าแบบอนุกรมและแบบขนาน สวัสดีครับน้องๆ ในคาบเรียนนี้เราก็ยังคงอยู่กันที่เรื่องราวของการต่อวงจรไฟฟ้านะครับ ว่าแต่น้องๆยังจำกันได้หรือเปล่าครับว่าการต่อวงจรไฟฟ้าแบบอนุกรมและการต่อวงจรไฟฟ้าแบบขนานนั้นมีลักษณะเป็นอย่างไร ถ้าน้องๆจำไม่ได้ก็กดปุ่มกิจกรรมเพื่อทบทวนความรู้ได้เลยครับ น้องๆเคยสงสัยหรือไม่ครับว่าเพราะเหตุใดการต่อวงจรไฟฟ้าจึงต้องมีทั้งแบบอนุกรมแล้วก็แบบขนาน ถ้าลองพิจารณาดูดีๆน้องๆก็จะเห็นนะครับว่าการต่อวงจรไฟฟ้าทั้งสองแบบนั้นมีประโยชน์การใช้งานที่แตกต่างกัน ว่าแต่ประโยชน์การใช้งานที่ว่านั้นมีอะไรบ้างนะ น้องๆลองคิดคำตอบตามความคิดของตัวเองดูก่อนก็ได้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับน้องๆคิดคำตอบกันได้หรือเปล่า ถ้ายังไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเจมส์และมะขามป้อมจะพาเราไปหาดร.ปราด ซึ่งจะเป็นคนตอบคำถามให้น้องๆเองครับ ถ้าน้องๆพร้อมแล้วก็ไปพบกับพวกเขากันเลยดีกว่านะครับ สวัสดีครับด็อกเตอร์ สวัสดีครับด็อกเตอร์ สวัสดีเจมส์สวัสดีมะขามป้อม มาหาด็อกเตอร์แต่เช้าเชียวนะมีอะไรหรือเปล่า ผมมีเรื่องอยากให้ด็อกเตอร์ช่วยตัดสินหน่อยนะครับ จะให้ด็อกเตอร์ช่วยตัดสินเรื่องอะไรล่ะ เรื่องวงจรไฟฟ้าครับ ด็อกเตอร์คิดว่าวงจรไฟฟ้าแบบอนุกรมหรือวงจรไฟฟ้าแบบขนานแบบไหนดีกว่ากันครับ ต้องเป็นวงจรไฟฟ้าแบบอนุกรมใช่ไหมครับที่ดีกว่า แต่ผมว่าวงจรไฟฟ้าแบบขนานดีกว่านะครับ เอาล่ะเอาล่ะไม่ต้องเถียงกันนะเด็กๆวงจรแต่ละแบบก็มีประโยชน์ที่แตกต่างกันไปนะ หมายความว่ายังไงหรอครับ ถามอย่างนี้แสดงว่าเจมยังไม่เข้าใจละสิ ว่าวงจรไฟฟ้าแต่ละแบบมีประโยชน์อย่างไรบ้าง ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวด็อกเตอร์จะบอกให้เอง เรามาเริ่มจากวงจรไฟฟ้าแบบอนุกรมกันก่อนดีไหม ว่าแต่เด็กๆต่อวงจรไฟฟ้าแบบอนุกรมกันเป็นหรือเปล่าเนี่ย เป็นสิครับ ถ้าอย่างนั้นลองต่อให้ด็อกเตอร์ดูหน่อยได้ไหม ได้เลยครับ น้องๆครับเรามาช่วยเจมส์กับมะขามป้อมต่อวงจรไฟฟ้าแบบอนุกรมกันดีกว่านะครับ วิธีทำก็คือให้น้องๆนำอุปกรณ์ไฟฟ้าที่กำหนดให้มาวางทับลงบนสัญลักษณ์ในวงจรไฟฟ้าให้ถูกต้องครับ
ใช่แล้วครับ เก่งมากครับ
ตอบถูก
ถูกต้องครับ
เรียบร้อยแล้วครับด็อกเตอร์ ดีมากดีมาก แล้วถ้าด็อกเตอร์เพิ่มถ่านไฟฉายอีกหนึ่งก้อนเข้าไปในวงจรไฟฟ้าแบบอนุกรมล่ะ เด็กๆรู้หรือเปล่าว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเพิ่มถ่านไฟฉายเข้าไป ความสว่างของหลอดไฟก็จะเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับ เก่งมากเลยเจมส์ วงจรไฟฟ้าแบบอนุกรม เป็นวงจรไฟฟ้าที่เมื่อเพิ่มถ่านไฟฉาย ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดไฟฟ้าเข้าไปแล้ว จะทำให้หลอดไฟมีความสว่างเพิ่มมากขึ้น สำหรับตัวอย่างของการต่อวงจรไฟฟ้าแบบอนุกรมที่เราพบเห็นได้ในชีวิตประจำวันก็คือ วงจรไฟฟ้าของไฟฉายไงล่ะ เราจะสังเกตได้ว่าไฟฉายที่ใช้พลังงานจากถ่านไฟฉายหลายๆก้อนจะให้แสงสว่างได้มากกว่า เห็นไหมมะขามป้อม วงจรไฟฟ้าแบบอนุกรมน่ะดีจะตาย เดี๋ยวก่อนเจมส์อย่าเพิ่งด่วนตัดสินสิ เรื่องราวของวงจรไฟฟ้าแบบอนุกรมยังไม่จบนะ จริงด้วยจริงด้วยด็อกเตอร์รีบเล่าต่อเลยครับ เด็กๆรู้หรือเปล่าว่าการต่อวงจรแบบอนุกรมเป็นการนำเอาเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือโหลดหลายๆอันมาเรียงต่อกันเหมือนลูกโซ่ รู้สิครับ เวลาเราต่อวงจรไฟฟ้าแบบอนุกรม เราต้องนำปลายของเครื่องใช้ไฟฟ้าตัวที่ 1 ไปต่อกับขั้วต่อของเครื่องใช้ไฟฟ้าตัวที่ 2 เรียงแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายก็นำไปต่อเข้ากับแหล่งกำเนิดไฟฟ้า ง่ายๆเท่านี้เอง ใช่แล้วล่ะเจมส์แต่ด้วยความที่วงจรไฟฟ้าแบบอนุกรม มีลักษณะการต่อเป็นลูกโซ่แบบนี้ ก็ทำให้เกิดผลบางอย่างขึ้นมาด้วยนะ เกิดผลอะไรล่ะครับ การต่อวงจรไฟฟ้าแบบอนุกรม จะทำให้กระแสไฟฟ้าเดินทางได้ทางเดียว ดังนั้นถ้าเกิดเครื่องใช้ไฟฟ้าตัวใดตัวหนึ่งวงจรขาด ก็จะทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าตัวอื่นหยุดทำงานตามไปด้วยไงล่ะ เอาล่ะ เรื่องของวงจรไฟฟ้าแบบอนุกรมก็หมดเท่านี้ คราวนี้เรามาดูเรื่องของวงจรไฟฟ้าแบบขนานกันบ้างดีไหม ดีครับ เดี๋ยวก่อนสิครับ เดี๋ยวก่อน ผมขอพักเข้าห้องน้ำแป๊บนึงได้ไหมครับ ได้สิเจมส์ ระหว่างรอเจมส์เรามาทำกิจกรรมสนุกๆกันดีกว่านะครับน้องๆ ให้น้องๆกดปุ่มกิจกรรมเพื่อเริ่มทำกิจกรรมได้เลยครับ เรียบร้อยแล้วครับด็อกเตอร์เรามาดูเรื่องการต่อวงจรไฟฟ้าแบบขนานกันต่อเลยเถอะครับ การต่อวงจรไฟฟ้าแบบขนานเป็นการต่อเครื่องใช้ไฟฟ้าคร่อมกับแหล่งกำเนิดไฟฟ้า ดังนั้นเมื่อต่อเครื่องใช้ไฟฟ้าแต่ละอันเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้วงจรไฟฟ้าย่อยๆขึ้นมานะ แล้วถ้าเครื่องใช้ไฟฟ้าตัวใดตัวหนึ่งในวงจรเกิดขาดขึ้นมามะขามป้อมรู้หรือเปล่าว่าลักษณะการต่อวงจรไฟฟ้าแบบขนานเนี่ยจะทำให้เกิดผลอย่างไร รู้สิครับถ้าเกิดเครื่องใช้ไฟฟ้าตัวใดตัวหนึ่งขาดเครื่องใช้ไฟฟ้าตัวที่เหลือก็ยังสามารถทำงานได้ครับ ใช่แล้วล่ะ ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าในวงจรไฟฟ้าแบบขนานกระแสไฟฟ้าจะไหลแยกผ่านเครื่องใช้ไฟฟ้าแต่ละชิ้นนั่นเอง ด้วยเหตุนี้เองการต่อวงจรไฟฟ้าเพื่อใช้ภายในบ้านจึงนิยมต่อแบบขนาน อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองวงจรแบบขนานนี่ก็ดีเหมือนกันนะครับ เอาล่ะคราวนี้เจมส์กับมะขามป้อมตัดสินได้หรือยังว่าวงจรไฟฟ้าแบบไหนดีกว่ากัน ผมว่ามันก็ดีทั้งสองแบบนะครับขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกใช้ประโยชน์ได้เหมาะสมหรือเปล่ามากกว่า ผมก็คิดเหมือนกับเจมส์ครับขอบคุณดร.ปราดมากนะครับที่ให้ความรู้ดีๆกับพวกผม ด้วยความยินดีอยู่แล้วเด็กๆ ในลำดับต่อไปจะเป็นการสรุปเนื้อหาที่ได้เรียนไปในคาบนี้นะครับ การต่อวงจรไฟฟ้าแบบอนุกรมเมื่อเครื่องใช้ไฟฟ้าตัวใดตัวหนึ่งดับจะทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าตัวอื่นๆดับตามไปด้วยครับ ส่วนการต่อวงจรไฟฟ้าแบบขนานเมื่อเครื่องใช้ไฟฟ้าตัวใดตัวหนึ่งดับจะไม่ทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าตัวอื่นดับครับ ภาพที่กำหนดให้เป็นการต่อวงจรไฟฟ้าแบบอนุกรมครับ การต่อวงจรไฟฟ้าแบบอนุกรมสามารถทำได้โดยนำปลายของเครื่องใช้ไฟฟ้าตัวที่ 1 ไปต่อกับต้นของเครื่องใช้ไฟฟ้าตัวที่ 2 เรียงแบบนี้ไปเรื่อยๆจนสุดท้ายก็นำไปต่อเข้ากับแหล่งกำเนิดไฟฟ้าครับ การต่อวงจรแบบอนุกรมจะทำให้กระแสไฟฟ้าเดินทางได้ทางเดียวดังนั้นถ้าเกิดเครื่องไฟฟ้าตัวใดตัวหนึ่งวงจรขาดก็จะทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าตัวอื่นหยุดทำงานตามไปด้วยครับ ภาพที่กำหนดให้เป็นการต่อวงจรไฟฟ้าแบบขนานครับ การต่อวงจรไฟฟ้าแบบขนาน เป็นการต่อเครื่องใช้ไฟฟ้าคร่อมกับแหล่งกำเนิดไฟฟ้า ดังนั้นเมื่อต่อเครื่องใช้ไฟฟ้าแต่ละอันเรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้วงจรไฟฟ้าย่อยๆขึ้นมาครับ วงจรไฟฟ้าแบบขนานมีข้อดีคือ ถ้าเกิดเครื่องใช้ไฟฟ้าตัวใดตัวหนึ่งขาด เครื่องใช้ไฟฟ้าตัวที่เหลือก็ยังสามารถทำงานได้อยู่ครับ ดังนั้นการต่อวงจรแบบขนาน จึงเหมาะที่จะนำมาต่อวงจรไฟฟ้าสำหรับเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน การต่อวงจรไฟฟ้าแบบขนานทำให้เราสามารถเลือกปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ไม่ต้องการใช้งานได้ โดยไม่ทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าตัวอื่นๆดับตามไปด้วย ดังนั้นการต่อวงจรแบบขนานจึงสามารถช่วยประหยัดกระแสไฟฟ้าได้ครับ ตอนนี้น้องๆก็ได้ทราบกันไปแล้วนะครับว่า การต่อวงจรไฟฟ้าแบบอนุกรม และแบบขนานนั้นมีประโยชน์อย่างไรบ้าง ทราบอย่างนี้แล้วน้องๆก็อย่าลืมนำความรู้นี้ไปใช้ประโยชน์ให้เหมาะสมด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ